อาคารแรกนะครับเป็นอาคารสี่คูหานะครับ ยังไม่มีประตูหน้าต่าง มีเท้าแขนแล้วแล้วก็น่าจะมีงานซ่อมหลังคาด้วย ยังไม่มีประตูหน้าต่างงานตึกนั้นมาตึกที่สอง อันนี้ห้าคูหาเหมือนกันหันหลังชนกัน แต่ตึกนี้ ติดงานอลูมิเนียมเสร็จแล้วแต่น่าจะไม่ร้อยห้องน้ำยังไม่ได้ติด แต่มุงหลังคาเสร็จหมดแล้ว อาคารด้านหลังนู้น เอ่ออลูมิเนียมยังไม่ได้ติด หลังคาเอาขึ้นข้างบนแล้วแต่ยังไม่ได้มุง ส่วนอาคารหลังนี้ เจ็ดคูหามุงหลังคาเสร็จแล้ว งานอลูมิเนียมติดเสร็จแล้วแต่ไม่ค่อยสมบูรณ์ นะ คูหา ก็คิดงานที่เหลือไป ตึกนี้ยังไม่มีเท้าแขนตึกที่สอง อันนี้เราเรียกตึกนี้ตึกที่สี่เนาะ ตึกที่สี่เจ็ดคูหาประมาณนี้ อันนี้ตึกที่สองและสาม ตึกที่สามนี่ยังไม่มีอลูมิเนียม หลังคาก็ยังมุงไม่เสร็จ ทาสี มีงานทาสี skim coat งานฝ้าเพดาน คร่าวๆทุกตึก ทาสี เก็บงานปูน ฝ้าเพดานทั้งหมด ไฟฟ้าประปาทุกตึก ประมาณนี้ ภายในก็จะประมาณนี้
มีเนียมกับไปนะ
ทุกที่มารู้ครับ ประมาณนี้นะครับ
บานทำ
ท่านผู้ชม